การคอร์รัปชันเป็นหนึ่งในสิ่งที่จะมีอยู่ตลอดเวลาโดยที่เราปฏิเสธไม่ได้นะคะ แต่เราสามารถลดมันลงได้และที่สำคัญคือเราร่วมแก้ไขมันได้ด้วยกัน ด้วยการที่กดดันแล้วก็สนับสนุนให้รัฐบาลเนี่ยเปิดเผยงบประมาณต่างๆ
ภาครัฐนะคะก็คือให้มีการกำหนดนโยบายที่ firm มากขึ้น อย่างที่ประเทศเกาหลีเองนะคะประธานาธิบดีที่โกงกินนะคะก็ถูกยึดทรัพย์แล้วก็ถูกขังคุกด้วยนะคะอันนี้
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามานะคะดูนางงามสายสปีดกันบ้างนะคะกับน้องมุกกับน้องเฌอเอมนะคะเป็น EP 1นะคะก็คือวันนี้นิวจะยกมาเปรียบเทียบนะคะสำหรับนางงามสายสปีดนะคะที่เด่นๆออกมาอยู่2คนนะคะโดยวัดจากอะไรวัดจากในรอบตอบคำถามหลายๆรอบนะคะแล้วก็ในรอบขวัญใจเชียงใหม่เนี่ยก็ได้มีโอกาสฟังนางงามหลายๆคนนะคะที่บอกว่าตัวเองเนี่ยสามารถที่จะสปีดได้พูดได้นะคะแต่ว่าพอได้ดูแล้วก็กลั่นกรองออกมาแล้วนะคะตัวเด่นๆ top ๆก็จะมีน้องเฌอเอมกับน้องมุกนี่แหละค่ะที่เป็นคู่จับมือมิสแกรนด์เชียงใหม่นะคะเรามาดูกันว่าโอกาสของทั้งสองคนนะคะจะสามารถเข้าไปจับมือกันอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่านะคะที่ Miss Grand Thailand ที่จะประกวดในวันที่ 29 นี้นะคะเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ไปด้วยกันเลยค่ะ
ขอเชิญมิสแกรนด์ลำพูนค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันสนับสนุนการเลือกตั้งท้องถิ่นนะคะเพราะว่าทุกวันนี้เราทำงานหาเงินเราเจ็บปวดจากการหาเงินแต่ว่าน้ำตาของเราเหล่านั้นมันกลับเป็นเงินที่ไปเข้าที่ส่วนกลางการที่มันเกิดขึ้นแบบนี้มันทำให้รวยกระจุกจนกระจายสุดท้ายแล้วเราหาเงินเพื่อใครคะคนในกรุงเทพมหานครเท่านั้นหรอเอ็มต้องการให้เงินทุกบาททุกสตางค์นะคะกลับมาหาท้องถิ่นทำให้ท้องถิ่นเจริญไม่มีคนต้องจากครอบครัวไปข้างนอกและที่สำคัญคือทุกเมืองมีความสำคัญและได้รับการพัฒนาเท่ากันขอให้ทุกคนร่วมกันลงชื่อให้เกิดการเลือกตั้งผู้ว่าราชการท้องถิ่นเยอะๆนะคะทุกคน
เชิญมิสแกรนด์สงขลา
ค่ะสำหรับมุกนะคะมุกก็มองว่าแต่ละแบบนะคะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันออกไปแต่ถ้ามุกชั่งน้ำหนักดูแล้วนะคะมุกขอเลือกการเลือกตั้งแบบท้องถิ่นมากกว่าค่ะเพราะว่ามุกรู้สึกว่า no one know better than people that actually live in that area นะคะก็คือไม่มีใครรู้แล้วก็เก่งมากพอนะคะเท่ากับคนที่อาศัยอยู่ใน area นั้นๆนะคะดังนั้นค่ะมุกก็อยากจะสนับสนุนให้ทุกๆท่านนะคะลงชื่อนะคะผลักดันให้เกิดการเลือกตั้งท้องถิ่นเพื่อให้ผลประโยชน์ตกอยู่ในมือของท่านเพื่อให้ผลประโยชน์ตกอยู่ในสังคมครอบครัวของท่านแล้วก็ในระยะหมู่บ้านหรือในระยะที่ท่านจะได้รับการพัฒนาอย่างทั่วถึงค่ะขอบคุณค่ะ
นี้นะครับเราจะขอพาทุกท่านครับเข้าสู่รอบของ Final Question และสำหรับในรอบ Final Question นี้นะครับพวกเธอทั้ง 7 คนจะต้องทำการตอบคำถามนะครับภายในระยะเวลา 45 วินาที โดยคำถามจะเป็นคำถามเดียวกันทั้ง 7 คนครับ และคำถามในรอบ Final Question นี้มีอยู่ว่า ตั้งใจฟังดีๆนะครับน้องๆ จงอธิบายความหมายของคำว่า ประยุทธ์จันทร์โอชาครับ อีกครั้งนะครับ
ท่านต่อไปนะคะเชิญ Miss Grand สงขลา
เอาละครับ 45 วินาทีนะครับสำหรับ Final Question จะเกิดพร้อมแล้วเชิญครับ
แม้คำถามยากจริงๆค่ะสำหรับมุกนะคะประยุทธ์จันทร์โอชาคือความที่ไม่รู้แล้วยังไม่พัฒนาตัวเองค่ะคือคนเราเนี่ยถ้าไม่รู้แล้วอยากทำอะไรถ้าตั้งใจพัฒนาอย่างน้อยๆจ้างคนเก่งๆหาทีมดีๆหาเพื่อนร่วมงานเก่งๆมาทำงานพัฒนาประเทศก็ยังถือว่ายังมีความพยายามนะคะแต่อันนี้เอาเพื่อนตัวเองเอาพวกพ้องเอาใครก็ไม่รู้ที่ก็ไม่รู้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 เหมือนกันเนี่ยมาทำงานด้วยกันมุกนะคะในฐานะมิสแกรนด์สงขลาก็ไม่รู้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 เหมือนกันว่าประเทศไทยเราจะพัฒนาได้เมื่อไหร่แต่ที่แน่ๆ 14 พฤษภาคม
และต่อไปครับขอเชิญมิสแกรนด์ลำพูน
ประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นเหมือนค่ำคืนของประเทศไทยค่ะ มืดมิด ไม่มีแสงดาว ไม่มีแสงเดือน ดิฉันขอพูดเลยว่าในระยะเวลาที่ผ่านมาทั้งหมด คุณคือสัญลักษณ์แห่งความทุกข์ทนทรมาน การต่อสู้ของพวกเรา เพราะฉะนั้นเอ็มบอกเลยว่าที่เราสู้มา 8 ปีนี้จะไม่สูญเปล่า ถ้าประยุทธ์คือความมืดมิด ประชาชนจะเป็นรุ่งอรุณ
และต่อไปครับพวกเธอทั้ง 3 คนนี้ได้มาตอบคำถามกันอีกหนึ่งครั้ง เพื่อจะมาค้นหานะครับสำหรับ Miss Grand ขวัญใจเชียงใหม่ในค่ำคืนนี้ ซึ่งคำถามมีอยู่ว่า คุณจะทำอย่างไรถึงจะยุติการคอร์รัปชันของประเทศไทยได้อย่างเด็ดขาด อีกครั้งนะครับ คุณจะทำอย่างไรถึงจะยุติการคอร์รัปชันของประเทศไทยได้อย่างเด็ดขาด และขอเชิญท่านแรกครับ Miss Grand ลำพูน
การคอร์รัปชันเป็นหนึ่งในสิ่งที่จะมีอยู่ตลอดเวลาโดยที่เราปฏิเสธไม่ได้นะคะ แต่เราสามารถลดมันลงได้และที่สำคัญคือเราร่วมแก้ไขมันได้ด้วยกัน ด้วยการที่กดดันแล้วก็สนับสนุนให้รัฐบาลเนี่ยเปิดเผยงบประมาณต่างๆ ที่สำคัญคือให้ประชาชนเข้าไปมีส่วนร่วมในการดูแลงบประมาณมากที่สุด อย่างคำตอบที่แล้วที่เอมได้ตอบไป คือถ้าเราได้เลือกตั้งผู้ว่าราชการจากท้องถิ่นนะคะ ท้องถิ่นจะเห็นเงินทุกเม็ดทุกสตางค์คุณจะไม่จ่ายเงินให้ใครที่ไหนก็ไม่รู้ ที่สำคัญก็คือเราต้องร่วมกันตรวจสอบอย่างโปร่งใส นั่นหมายความว่าองค์กรอิสระต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมูลนิธิที่ทำงานเกี่ยวกับความยุติธรรมหรือว่าต่างๆก็ตาม จะต้องเป็นไทยจากการควบคุมของรัฐบาล เพราะว่าพวกเราคือนายของรัฐบาลค่ะ รัฐบาลไม่ใช่นายของประชาชน ขอบคุณค่ะ
มิสแกรนด์สงขลา
ค่ะสำหรับมุกนะคะมุกคิดว่าเราต้องเริ่มจาก layer ที่เล็กที่สุดก็คือเริ่มจากตัวเองก่อนนะคะเรารู้ว่าอะไรที่ควรหรือไม่ควรนะคะแล้วก็สร้างจิตสำนึกนะคะจากตัวเองนะคะหลังจากนั้นค่ะก็ในส่วนของภาครัฐนะคะก็คือให้มีการกำหนดนโยบายที่ firm มากขึ้นอย่างที่ประเทศเกาหลีเองนะคะประธานาธิบดีที่โกงกินนะคะก็ถูกยึดทรัพย์แล้วก็ถูกขังคุกด้วยนะคะอันนี้เกิดจากประชาชนทุกคนออกมาพูดพร้อมกันนะคะเสียงเล็กๆรวมกันจะเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ค่ะดังนั้นนะคะมุกอยากให้ทุกคนเข้มแข็งนะคะแล้วที่สำคัญค่ะก็คืออยากให้ทุกคนก่อนที่เข้ามาเป็นลงเล่นการเมืองเนี่ยค่ะแจกแจงทรัพย์สินแล้วก็มีการตรวจทุกๆไตรมาสเลยนะคะเพื่อที่ให้ประชาชนเห็นการเติบโตของเงินเส้นทางของเงินนะคะเพื่อที่เราจะได้จับตาดูได้นะคะขอใช้คำว่าจับตาดูเลยค่ะเพราะว่าเงินของบางท่านนะคะสามารถงอกได้อย่างรวดเร็วต่างจากเงินของประชาชนนะคะดังนั้นค่ะมุกคิดว่าทุกคนควรมีจิตสำนึกที่ดีนะคะแล้วก็ทำในสิ่งที่ถูกต้องค่ะขอบคุณค่ะ
เอาละครับทุกท่านครับ และนี่เลยครับคือคำ
ค่ะ หลังจากที่ดู performance ของการพูดนะคะ การ speech ในที่สาธารณะแล้ว เรียกได้ว่าสูสีกันมากๆเลยนะคะ ไม่น่าเชื่อว่าน้องมุกนะคะจะสามารถ speech ได้เก่ง เทียบเท่ากับน้องเฌอเอมได้ขนาดนี้นะคะ ขนาดบอสนะคะยังชมเลยนะคะ ระหว่างสองคนนี้ในรอบตอบคำถาม Final Question บอสให้คะแนนเท่ากันเลยนะคะ แต่ว่าภาพรวมองค์รวมแล้วเนี่ยในรอบขวัญใจเชียงใหม่เฌอเอมก็เฉือนเอาชนะไปได้นะคะ ทีนี้เราก็มาดูว่านอกจาก การ speech การพูดในที่สาธารณะแล้วนะคะยังจะมีอีกในส่วนของการเดินชุดราตรีนะคะ การเดินชุดว่ายน้ำนะคะ หรือว่าในรอบชุดประจำชาติต่างๆเนี่ย ใครทั้งสองคนนี้เดี๋ยวมาเปรียบเทียบดูว่าใครจะเดินได้ดูโดดเด่นมากกว่ากันนะคะ
มิสแกรนด์สงขลา
ค่ะ ก่อนไปรับชม EP ที่ 2 ฝากเพื่อนๆกด Subscribe เพื่อให้ช่องนิวมีซับถึง 2,000 ด้วยนะคะ และฝากกดไลค์กันด้วยนะคะ เดี๋ยวไปรับชม EP ที่ 2 นะคะ ในคลิปต่อไปได้เลยค่ะ จนกว่าจะพบกันใหม่ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ